สวัสดีครับ เพื่อนครับผม คลิปนี้จะไปเก็บความรู้เรื่อง กาวร้อนนะครับผม ประโยชน์ของกาวร้อนนะครับ นี่นะครับกาวร้อน นี่ จานกระเบื้องมันแตกนะครับผม แตกครึ่งเลย เราจะมาชมกันว่ามัน คุณสมบัติกาวร้อนจะเอาอยู่หรือเปล่าครับผม ใส่กาวร้อนมาตัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จะหยอดตามร่องขอบฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ อย่างเร็วครับอย่าช้า แข่ง ปึ๊บแล้วก็เราก็ประกบเลยครับทีนี้ ประกบแล้วกดไว้ครับผม กดได้แล้ว แล้วก็มาหยอดไล่ตามรอยครับอีกทีนึงครับผม ปึ๊บ ด้านในแล้วก็ด้านนอกด้วยครับ กดดันเข้าไปครับผม ดันไว้สัก นาทีสองนาทีนี่แหละประมาณนี้ครับผม ด้านหลังก็จะเป็นรอยนะครับ มีรอยร้าวก็หยอดได้เลยครับด้านนอก รู้สึกว่าจะเอาอยู่ครับผม นี่ก็จะประมาณนี้ครับผม ไม่ได้ตัดต่อนะครับนี่จริงนะครับอยู่นะครับผม กรณีแบบ ชามเอาไว้เก็บ สิ่งของเราใช้ไม่ใช่ชามกินข้าวนะครับเป็นชามกระเบื้องทั่วๆไป นะครับ กาวร้อนประมาณนี้ครับยี่ห้อไหนก็ได้ครับผม โอเคครับผม นะครับ แปลงได้เลยครับผม เอาอยู่ครับกาวร้อน โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม สวัสดีครับ